เรามาดูรายได้บริษัทโคตรคูลของพี่โอ๊ตปราโมทกันดีกว่า โดยช่องโคตรคูลเกิดมาจากการที่พี่โอ๊ตชวนดีเจอาร์ตมาทำรายการคนหน้าหมีด้วยกัน เป็นรายการแรกใน channel นี้ ขยายรายการมาเรื่อยๆ มาเป็นรายการแคมปลิน vlog นะเด็กโง่ จีบหนูหน่อย เป็นช่องที่มียอด sub กว่า2,600,000 sub แล้วก็ยังแตกออกไปเป็น channel อื่นๆอีก อย่างเช่นโคตรคูลไลฟ์ที่จะชวนศิลปินมานั่งคุยกัน โคตรคูลมิวสิก โคตรคูลเกมมิ่ง ส่วนรายได้หลักของโคตรคูลก็จะมาจากสปอนเซอร์ของสินค้าตามกลุ่มคนดู อย่างฟินโมบายในรายการแคมปลินหรือว่าสินค้าเสริมความงามอย่างมาดามฟินในรายการจีบหนูหน่อย โดยทั้งปี 64 channel โคตรคูลได้ยอดวิวไปทั้งสิ้น 287 ล้านวิว กวาดรายได้รวมกว่า 80 ล้านบาท โดยถ้าหักค่าใช้จ่ายแล้วจะเหลือกำไรทั้งสิ้น 6 ล้านบาท ถือว่ามีอัตรากำไรพอๆกับบริษัท SLM ของเสือร้องไห้ที่ผมเพิ่งทำคลิปไป และโคตรคูลก็ไม่ได้เป็นแหล่งรายได้เดียวของพี่โอ๊ตด้วย ที่เขายังรับงานร้องเพลงกลับไปเป็นพิธีกรในรายการอื่นขยันจริงๆคนคนนี้โอ๊ตปราโมทเพื่อนๆรู้ไหมว่าบริษัทที่ทำรายการเสือร้องไห้มีอยู่ในตลาดหุ้น โดยบริษัทนี้มีชื่อว่า SLM โดยมีพี่โค้ดนั่งเป็น CEO อยู่ ธุรกิจของเขาก็จะมีตั้งแต่การทำคอนเทนต์ออนไลน์ โดยช่องในเครือก็มีช่อง Goodday Official ที่มีรายการล้างตู้เย็นกับรายการนอนบ้านเพื่อน ช่องเสือร้องไห้เองที่มียอด sub กว่า 2 ล้าน sub รวมไปถึงช่องอย่าง Happy Retire แล้วก็ Bad Official ด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นบริษัทนี้ยังรับจ้างผลิตสื่อโฆษณาอย่างเคสของเครื่องดื่ม Ready กับแมนซัมรับทำละครซีรีส์แล้วก็ยังเป็น media agency ด้วย โดยบริษัทของพี่โค้ดทำรายได้ไปทั้งสิ้น 180 ล้านบาทในปี 64 ซึ่งพอหักค่าจ้างค่าสถานที่แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้ว บริษัทนี้ทำกำไรไปได้ทั้งสิ้น 10 ล้านบาท เห็นแบบนี้นี่รายได้มากโขเลยนะครับพี่โค้ดร้านชานมของ 2 YouTuber Bearhouse เกิดขึ้นมาได้ยังไง ไปดู โดยทั้งคู่คุณการกับคุณซานเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์ และทำช่อง YouTube ของตัวเองมาก่อนและเนื่องจากว่าใช้ทีมงานเดียวกันทำให้บางงานต้องมานั่งเลือกว่าจะลงช่องใคร ในปี 2018 ทั้งคู่ก็เลยรวมตัวกันเปิดช่อง Bearhug กลายเป็นว่าเคมีเข้ากันเข้ากันทำให้มียอด sub กว่า 4 ล้าน sub เข้าไปแล้ว และด้วยงานที่ต้องไปถ่ายต่างประเทศบ่อยทำให้ได้ไปลองกินชานมไข่มุกที่ไต้หวันและชอบมาก ทั้งคู่ก็เลยเอาไอเดียกลับมาเปิดบริษัท 21 Sun Passion ที่ลงทุน 8 ล้านทำร้านชานมไข่มุก Bearhouse สาขาแรกที่สยามสแควร์ในปี 2019 ด้วยการที่มีช่องทางโปรโมทของตัวเอง บวกกับชานมไข่มุกที่มีจุดเด่นคือไข่มุกโมจิสีขาว กับทำร้านได้สวยน่าเข้าทำให้ปัจจุบันขยายมาเป็น 19 สาขา และฟันรายได้ไปกว่า 234 ล้านบาทในปีที่แล้ว ซึ่งแซงรายได้จากการทำ YouTube ไปเกือบ 10 เท่า และยังวางเป้าเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้นในอีก 4-5 ปีด้วย สุดยอดจริงๆคู่
君の
หูนักธุรกิจคู่นี้ นี่คือช่องที่มีรายได้และก็ยอดผู้ติดตามมากกว่า Mr. Beast อย่าง Coco Melon ช่องที่สอนให้เด็กทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันทำให้มียอดผู้ติดตามใน YouTube กว่า 157 ล้านคน โดยคลิปที่มียอดวิวมากที่สุดคือคลิป Bath Song ที่มียอดวิวกว่า 6,000 ล้านวิวเข้าไปแล้ว โดยช่อง Cocomelon เกิดขึ้นในปี 2006 จากคุณพ่อลูก 2 อย่างเจจอนที่พยายามจะสอน ABC ให้กับลูกเลยทำวิดีโอประกอบการสอนขึ้นมา ซึ่งพอทำมาถึงปี 2017 ก็ตัดสินใจลาออกจากงานมาทำแบบ full time เพราะเห็นว่ารายได้จากช่องเริ่มมากขึ้น ซึ่งพอได้ทำเต็มเวลาก็เลยพัฒนาจากภาพ 2D กลายเป็นภาพ 3D ทำให้ยอดวิวเพิ่มขึ้นไป 10 เท่าเป็น 2,000 ล้านวิวต่อเดือน และได้ไปทำเป็นซีรีส์บน Netflix ด้วย ซึ่งต่อมาเจก็ได้ขายช่อง Cocomelon ให้กับบริษัท Moonbug แล้วบริษัท Moonbug ที่รวมหลายรายการสำหรับเด็กก็โดนซื้อต่อไปในราคา 100,000 ล้านบาท ซึ่งคาดการณ์ว่าช่อง Cocomelon จะสามารถทำเงินจากค่าโฆษณา YouTube อย่างเดียวได้ 4,200 ล้านบาทต่อปี ซึ่งมากกว่า Mr. Beast ซะอีก เป็นช่องที่คนพูดถึงไม่เยอะแต่โคตรรวย Blackpink จัดคอนเสิร์ตที่ไทย 1 ครั้งได้เงินเท่าไหร่ มาไทยทั้งทีปกติ Blackpink จะเล่นคอนเสิร์ต 2 รอบ ซึ่งการรู้จำนวนที่นั่งของทุกโซน บวกกับราคาที่นั่ง เราก็จะรู้รายได้จากบัตรคอนเสิร์ต ถ้าคอน Blackpink ที่จะถึงนี้ขายบัตรหมดทุกที่นั่ง คิดออกมา 2 รอบจะได้รายได้ไปกว่า 534 ล้านบาท ส่วนรายจ่ายหลักๆเนี่ยคือค่าตัวของคุณ 4 คนนี้ อ้างอิงจากค่าตัวลิซ่าในการออกอีเวนต์ 2 ชั่วโมง 5 ล้านบาท ซึ่งการเล่นคอนเสิร์ตก็น่าจะแพงกว่าการออกอีเวนต์ทั่วไป 2 เท่า แปลว่าค่าตัวจะตกคนละ 10 ล้านบาท รวมการแสดง 2 รอบ 4 คนเป็น 80 ล้าน บวกกับค่าทีมงานแดนเซอร์ แล้วก็อื่นๆ ก็อาจจะแตะ 100 ล้านบาท ต่อมาคือค่า production แสงสีเสียง ค่าเช่าสนามราชมัง รวมถึงทีมงาน staff ที่ดูแลสถานที่ รอบละ 10 ล้าน ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 20 ล้านบาทในส่วนนี้ และสุดท้ายคืองบโปรโมทคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะประชาสัมพันธ์ผ่านสำนักข่าว เพจต่างๆ รวมถึงป้ายหน้าสนาม ที่ตีกลมๆอีก 10 ล้านบาท หักลบทั้งหมดแล้วก็จะเหลือกำไรก่อนภาษีทั้งหมด 400 ล้านบาท ที่จะไปเข้าผู้จัดคอนเสิร์ตอย่าง Live Nation Entertainment ถ้าเต้ SN Fire มาขายช่องในรายการ Shark Tank เขาจะขายช่องได้เท่าไหร่ไปดู การขายช่องก็เหมือนกับการขายบริษัทหรือขายหุ้น 100%เพราะงั้นเราจะใช้กำไรมาหามูลค่าของช่องคุณเต้ เริ่มจากกำไรที่มาจากรายได้กันก่อน ซึ่งรายได้หลักของช่องแน่นอนมาจากค่าโฆษณาที่มาจากยอดวิว ในปี 2022 ช่องเต้ SN Fire ลงคลิปไปทั้งหมด 139 คลิป รวมเป็นยอดวิวกว่า 6.2 ล้านวิว แปลว่าในปี 2022 ช่องเต้ SN Fire จะมีรายได้ทั้งหมด 186,000 บาท อ้างอิงจากเรทค่าโฆษณาของช่อง SPD และเนื่องจากส่วนใหญ่คลิปในช่องจะเป็นการรีวิวของที่ไม่ได้มีต้นทุนสูง เลยจะตัดต้นทุนไปกลมๆ 10,000 บาท ทำให้จะเหลือกำไรอยู่ที่ 176,000 บาท และเนื่องจากช่องเต้ SN Fire ผ่านช่วงเติบโตมาแล้ว ผมเลยจะให้ PE ของธุรกิจนี้อยู่ที่ 3 เท่าของกำไรในปี 2022 ดังนั้นจะสามารถขายช่องเต้ SN Fire ได้ที่ราคา 528,000 บาท ซึ่งถ้าสมมุติว่าคนที่ซื้อช่องนี้ไป ได้คุณเต้มาสอนทำคอนเทนต์และได้ยอดวิวต่อปีเท่าเดิม จะสามารถคืนทุนได้ภายใน 3 ปี และนี่ก็คือช่องตำนาน vs แตงโม เรามาเจาะลึกรายได้จาก YouTube ของ Mr. Beast กัน ช่องทางแรกคือค่าโฆษณา ซึ่ง Mr. Beast เคยเปิดหลังบ้านให้เราดูว่าต่อ 1,000 วิวเขาจะทำเงินได้ประมาณ 2.44 ดอลลาร์หรือราวๆ85 บาท ซึ่งในเดือนมีนายอดวิวรวมทุกช่องของ MrBeast คือ 106 ล้านวิว ซึ่งจะเท่ากับเงินประมาณ 9 ล้านบาท ยังไม่รวมช่อง React ต่อมาคือรายได้จากสปอนเซอร์ที่ MrBeast เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าค่าสปอนเซอร์ในช่องหลักจะทำเงินได้ประมาณ 105 ล้านบาท รวมแล้วสปอนเซอร์ 1 เจ้าในช่องหลักกับ 2 เจ้าในช่องรอง ซึ่ง rate ต่ำกว่า MrBeast จะทำเงินจากสปอนเซอร์ได้ทั้งหมด 112 ล้านบาท ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีรายได้จากค่าสมัครสมาชิกที่ให้ 0.05% ของยอด sub ซึ่งคิดเป็น 7,500 คนมาสมัครสมาชิก แล้วคูณกับ 80 บาทจะได้เท่ากับ 5.6 ล้านบาท สรุปรวม 3 ยอด ค่าโฆษณา ค่าสปอนเซอร์ กับค่าสมัครสมาชิก MrBeast จะทำเงินได้ทั้งหมด 127 ล้านบาทต่อเดือน ไปดูรายได้ mymatenate กัน โดยรายได้ช่องทางแรกค่าโฆษณาจาก YouTube อ้างอิงจาก rate ของช่อง SPD ที่ 1 ล้านวิวเขาจะได้ 30,000 บาท ซึ่งในเดือนมีนาคม mymatenate มียอดวิวทั้งหมด 13 ล้านวิวทำให้ได้เงินจากส่วนนี้ไป 390,000 บาท ต่อมาคือรายได้จากสปอนเซอร์ที่อ้างอิงจาก rate ของช่อง SPD แต่ mymatenate มียอดวิวเฉลี่ยต่อคลิปน้อยกว่า เลยจะขอหักเหลือครึ่งหนึ่งเหลือ 750,000 บาทต่อคลิป แล้วในเดือนมีนามีสปอนเซอร์เข้ามาทั้งหมด 5 เจ้าทำให้ทำเงินได้ทั้งสิ้น 3,750,000 บาทในส่วนนี้ แต่ยังไม่หมด ยังมีรายได้จากค่าสมัคร member ของช่อง ที่ให้ 0.1% ของยอด sub สมัครเป็น member ราคา 35 บาท เท่ากับว่าเนสจะทำรายได้จากส่วนนี้ไปอีก 455,000 บาท รวมทั้งสิ้นในเดือนมีนาคม mymatenate จะทำเงินไปได้ทั้งหมด 4,595,000 บาท ดอกจันไว้ด้วยว่ายังไม่รวมรายได้จากการขายเสื้อขายนวมกับขายสกินแคร์ที่ยอดขายทั้งหมดใน Shopee ประมาณ 300,000 บาท และนี่ก็คือ mymatenate YouTuber ฝรั่งที่มียอด sub มากที่สุดในไทย SPD ผู้ให้โนหนึ่งมีรายได้เท่าไหร่ มาดูกัน
นะครับนอน
โดยรายได้ช่องทางแรกค่าโฆษณาจาก YouTube ทั้งของช่องหลักและก็ช่องของคนในสังกัด โดยอ้างอิงจาก rate ที่ไปเคยพูดเอาไว้ว่า 1 ล้านวิวจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์รวมยอดวิวจากทั้งช่องหลักและก็ช่องของคนในสังกัดจะได้ยอดวิวอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านวิวทำให้ฟันเงินจากส่วนนี้ไปได้ 750,000 บาท ต่อมาคือรายได้จากสปอนเซอร์ที่ rate ค่าจ้างจะอยู่ในช่วง 800,000 ถึง 1.5 ล้านบาท ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์มียอดสปอนเซอร์เข้ามา 3 เจ้าทำให้ฟันเงินจากส่วนนี้ไปได้อีก4,500,000 บาท และยังไม่หมดครับน้อนๆ SPD ยังทำเหมืองคริปโต100 ล้านร่วมกับพี่ชายที่ไม่เปิดเผยตัวตน ที่แต่ละเดือนขุดได้กว่า 10 ล้านบาท สมมติว่าไปถือหุ้นอยู่ 20%ก็จะมีค่าขนมเข้ามาอีกเดือนละ 2 ล้าน แต่ว่าตอนนี้ติดลบไป 95%ก็จะเหลือ 100,000 บาทต่อเดือนทำให้ทั้งหมดในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา SPD มีรายได้ทั้งหมด 5,350,000 บาท สมกับเป็น Mr. Beast เมืองไทย YouTuber สายเกมอย่างกายหงิดมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ อย่างแรกค่าโฆษณา YouTube ถ้าอ้างอิงจาก rate ช่องเกมอย่าง Master Gamer ที่ 1 ล้านวิวเขาจะได้อยู่ที่ 45,000 บาท แล้วในเดือนมีนาคมกายหงิดมียอดวิวรวมทั้งหมด 11.67 ล้านวิว ก็จะตีเป็นเงินทั้งสิ้น 125,000 บาท 2 รายได้จากสปอนเซอร์ อ้างอิงจาก rate ค่าตัว influ ปี 2023 ที่ 1 คลิปจะได้ประมาณ 700,000 บาท แล้วในเดือนมีนากายหงิดมีสปอนทั้งหมด 4 คลิป ก็จะตีเป็นเงินทั้งสิ้น 2.8 ล้านบาท 3 เงินเดือนจากการเป็น CEO ของทีมแข่ง e-sport อย่าง Bacon Time ซึ่งถ้าอ้างอิงจาก rate ของอดีตนักแข่งของทีม Bacon อย่าง REMix ที่เขาจะได้อยู่ที่ 100,000 บาทต่อเดือน แล้วเงินเดือนของกายหงิดที่เป็น CEO เนี่ยก็น่าจะได้มากกว่านั้น ซึ่งผมให้อยู่ที่ 200,000 บาทต่อเดือน เบ็ดเสร็จแล้วกายหงิดจะมีรายได้ต่อเดือนทั้งสิ้น3ล้าน5แสนบาท และนี่ก็คือกายหงิด YouTuber กับ CEO ของทีมแข่ง e-sport อย่าง Bacon Time นี่คือเงินที่พี่เอก Heartrocker ทำได้ใน 1 เดือนอย่างแรกค่าโฆษณาจาก
จัดไป
YouTube อ้างอิงจากช่องเกมอย่าง Master Gamer ที่ 1 ล้านวิวเขาทำเงินได้ประมาณ 45,000 บาท ซึ่งในเดือนมกราคมพี่เอกมียอดวิวทั้งหมด 10 ล้านวิว เท่ากับได้รายได้ 450,000 บาทจากค่าโฆษณา ถัดมาเป็นรายได้จาก Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งน้องที่เป็นล้อในอาสานับยอดเงิน Super Chat ให้ 2 ไลฟ์ได้ยอดมาเฉลี่ยไลฟ์ละ 85,000 บาท ซึ่งพี่เอกไลฟ์ไป 10 ครั้งในเดือนมกราคม แต่ว่าจะมีรายได้ 850,000 บาทในส่วนนี้ ยังไม่หมดยังมีรายได้จากค่าสมัครสมาชิก โดยให้ 0.1% ของยอด sub ที่เป็น member แล้วก็ง่ายๆจับคูณค่าสมัครสมาชิกล้อใน 50 บาท มันก็จะเท่ากับค่า member 400,000 บาทต่อเดือน สุดท้ายคือรายได้จากสปอนเซอร์อย่าง Doritos 1 คลิป อ้างอิงจาก rate ค่าตัวอินฟลูเอนเซอร์ในปี 2023 แปลว่าพี่เอกจะทำเงินจากดีลนี้ไปได้ 700,000 บาท สรุปรวมแค่เดือนเดียวพี่เอกฟันเงินไปทั้งหมด2,400,000 บาท สมกับเป็นสมบัติของชาติจริงๆ มาดูรายได้ต่อเดือนของพี่แป้ง zbing กัน โดยเราจะคิดแค่ในเดือนมกราคม
ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ
ส่วนแรกค่าโฆษณาจาก YouTube อ้างอิงจากช่องเกมอย่าง Master Gamer ที่ 1 ล้านวิวจะทำเงินได้ 45,000 บาท ในเดือนมกราพี่แป้งทำคลิปไปทั้งหมด 30 คลิปกับอีก 1 ไลฟ์สด รวมยอดวิวทั้งสิ้น 48.23 ล้านวิว ซึ่งคิดเป็นเงิน 2,170,000 บาท ส่วนที่ 2 เป็นรายได้จากสปอนเซอร์อย่าง Google X Free Fire 1 คลิป ซึ่งถ้าอ้างอิงจาก rate ค่าตัว influ ปี 2023 พี่แป้งจะทำเงินจากดีลนี้ไปได้ไม่ต่ำกว่า 700,000 บาท ส่วนที่ 3 เป็นรายได้จากการทำงานและขายของกับสังกัด Online Station ที่มีสินค้าตั้งแต่เสื้อผ้า หมวกไปจนถึงสติกเกอร์ไลน์ซึ่งสมมุติว่าจากยอดวิวทั้งหมดมี 0.1% ที่คลิกเข้าไป จากคนที่คลิกมีอีก 1% ที่ซื้อ ซึ่งก็คือ 480 คน ถ้าเฉลี่ยออเดอร์ละ 300 บาท จะสามารถทำยอดขายไปได้กว่า 144,000 บาทต่อเดือน รวมทั้งหมดในเดือนมกราคม พี่แป้งจะสามารถทำเงินไปได้ 3,14,350 บาท แล้วนี่ยังไม่รวมรายได้อื่นๆ อย่างเช่นงานพากย์เสียง หรือเกมที่พี่แป้งร่วมพัฒนาที่กำลังจะเปิดให้เล่นในอนาคตด้วย สมกับเป็น YouTuber ที่มียอด sub มากที่สุดในไทยจริงๆ อย่างที่ทุกคนเห็นช่องผมเคยทำคลิปประเมินรายได้ YouTuber ไป แต่คราวนี้มาดูของจริงกันว่าเขาได้กันเท่าไหร่ มาเริ่มคนแรกกันที่ปริมคุง งั้นขอถามเลยกันรายได้ต่อเดือนที่ได้จาก YouTube ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนครับ
มันแบ่งเป็นสองทาง สปอนเซอร์ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมก็แบ่งกันรายได้ก็ครึ่งครึ่งๆเลย สปอนครึ่งหนึ่งแล้วก็AdSense ครึ่งหนึ่งรายได้
รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ6หลัก
6ต้นหรือ 6 ปลายครับ
หกกลาง
หกกลางโอเค
โอ้ยเหงื่อแตกเลยพูดถึงเรื่องเงินเหงื่อแตก
เฉียบฮะ
ต่อมาเป็นช่องแบงกี้บายาชิเมืองไทย
ได้รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ครับ
6 หลักกลางๆ
มาจากช่องทางไหนบ้างครับ
ทั้งหมดเลยทั้ง YouTube Facebook โฆษณาจากอันนี้นะสปอนเซอร์
ส่วนใหญ่คือจะได้จากสปอนเซอร์กับยอดวิวเนี่ยแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
จากสปอนเซอร์ตอนนี้พี่ลดแล้วก็จะเหลือแค่ 30%แล้วก็อีก 70%ก็มาจากยอดวิว Facebook จาก YouTube ครับผม
โอเคแล้วมีของขายไหมฮะ
เร็วๆนี้จะเปิดร้านไก่ทอด แต่พูดแบบนี้มา 3 ปีแล้ว ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
สุดท้ายเซซายช่องวิทยาศาสตร์เปิดโลก
ช่องวิทยาศาสตร์ที่มีมากกว่าวิทยาศาสตร์
รายได้หลักๆจากช่องเนี่ยมาจากไหนบ้าง
ส่วนใหญ่เป็นรายจ่ายครับ
<laughs> โอเค
ถ้าอยากรู้รายได้ kyutaeoppa กดติดตาม EP ต่อไป เปิดรายได้ YouTuber แบบจริงๆ EP 2 คนแรกมองหน้าก็รู้แล้วว่าคือใคร
ติดตามมานาน
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ตอนนี้มีรายได้จาก YouTube เนี่ยเท่าไหร่ครับต่อเดือน
ประมาณ 3-4 แสนครับ
เป็นรายได้จากยอดวิวอย่างเดียวเลยเนาะ
ยอดวิวอย่างเดียว
ครับแต่ถ้าเป็นรายได้จากสปอนเซอร์อันนี้เปิดเผยได้ไหมครับ
สปอนเซอร์อาจจะ ไม่เกินล้านช่วงนี้นะตอนนี้เปิดร้านไก่ทอดอยู่ครับชื่อว่า Space Zoo นะ
ต่อมาช่องอาติรีวิวเจ้าพ่อ TikTok
อาติรีวิวมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ครับ
จริงๆมีหลายช่องทางเนาะถ้า range ก็ประมาณ500,000ถึง1 ล้าน ตอนนี้นะมันมีทั้ง affiliate ด้วยนะ ยอดวิว แล้วก็สปอนเซอร์สปอนเซอร์ 30 แล้วก็ยอดวิวนะสัก 10%ได้มั้ง
สุดท้ายช่อง Kim Property Life เจ้าพ่อการเงินกับอสังหาริมทรัพย์
เราอยากรู้ว่าตอนนี้รายได้ต่อ โอเค ตอนนี้เราอยู่ช่อง Kim Property Life นะครับ พี่คิมเนี่ยทำรายได้จากการสร้างคอนเทนต์เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่
ก็ประมาณหลักแสนกลางๆนะครับ
แสนกลางๆคือประมาณเท่าไหร่ครับ เป็น range
ประมาณ 3-4ประมาณ 3-4
จากยอดวิวกี่เปอร์เซ็นต์จากสปอนเซอร์กี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้คืออยากยอดวิวอย่างเดียวเลยยอดวิวแล้วก็ membership นะครับ แต่ถ้าเป็นสปอนเซอร์ยังไม่นับเลยว่ะต้องบวกใหม่ไหมเนี่ย
3-4 คือยังไม่รวมสปอนเซอร์ ฝากทุกคนสมัครกันด้วยนะครับ Membership ห้องเรียนวงใน
จากคลิปที่แล้วที่เราไปถามรายได้ kyutaeoppa เขาปิดท้ายเอาไว้แบบนี้ทุกคน
ตอนนี้เปิดร้านไก่ทอดอยู่ครับชื่อว่า Space Zoo นะลองมาดูได้นะครับ
เอ้าก็จัดไปดิครับ ร้านจะอยู่สยามสแควร์ซอย 10 เดินหาก็แล้ววิ่งหาก็แล้ว ไม่เจอสักที เฮ้ย นี่ร้านอะไรม่วงๆเฮ้ยถึงแล้วนี่หว่า ก็เข้าไปเลยดิครับ ซึ่งเมนู signature ของที่นี่ก็คือ ที่ใช้เวลา 9 เดือนกว่าจะคิดค้นสูตรนี้เจอ ระหว่างรอก็เลยถามยอดขายเขาซะหน่อย
ขายดีไหมครับวันนี้กี่ออเดอร์แล้ว
201 ออเดอร์แล้วค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ 300กว่าออเดอร์
โอเค สมมุติว่าขายได้วันละ 250 ออเดอร์ ออเดอร์ละ 139 บาท ราคาเท่าไก่ Black Hole Space Zoo ก็จะมียอดขาย 1 ล้านบาทต่อเดือน โดยธุรกิจตัวนี้ถือเป็นธุรกิจแรกที่พี่ beer baiyoke ที่เซียนเรื่องของการบริหารร้านอาหาร ร่วมทำกับ kyutaeoppa ที่มีช่องทางการโปรโมทของตัวเองที่มียอด sub กว่า 8.45 ล้านคน ซึ่งลงเงินไปราวๆ 3 ล้านบาท โดยพี่เบียร์มองเอาไว้ว่าปีครึ่งหรือ 18 เดือนต้องคืนทุนแล้ว ก็แปลว่าต้องกำไรเดือนละเท่าไหร่ลองไปคิดกันดูนะครับ ส่วนในอนาคตกำลังจะมีสาขาที่ 2 กับ 3 ตามมาที่มีที่ให้นั่งกิน แล้วก็ออกไก่รสใหม่ๆมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาจ้างทีม R&D มาแล้ว กลับมาลองชิมซะหน่อย
โอ้ไก่ดำไม่
เป็นไงไก่ดำเขาขนคนงามเขาแต่งเฮ้ย อร่อยอร่อย
และนี่ก็คือร้าน Space Zoo ของ beer baiyoke กับซิม kyutaeoppa